สวัสดีค่ะซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะคลิปนี้ซนจะพาทุกคนมาชมความงงกับการจัดฉากที่หน้าสถานีนาโกย่านะคะ ทุกคนเห็นไฟกลมๆวงๆนั้นไหม เหมือนเราเป็นบล็อกเกอร์ beauty อยากรู้ว่าใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนตกแต่ง ปกติจะไม่มีวงๆนี้นะ <laughs> อ่ะ ทุกคนดูการรีวิว
บอกว่าอันนี้เรามีเซลฟี่นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไร <laughs> ถ้าจะถ่ายเราต้องถ่ายแนวนี้ ถ่ายไงก่อน <laughs> ถ่ายแนวนี้ มองไม่เห็นอะไรเลย ไฟไม่มีผล <laughs> เชิญเหนียง
คือเราต้องถ่ายมุมเสยอะแล้วเขาก็ตั้งมาอย่างนี้อะแล้วเราควรจะทำยังไง เพราะว่าทุกคนตั้งกล้องตรงมากนะ เพื่อที่ให้มันตั้งฉากกับไฟที่เขาตั้งเอาไว้อะค่ะ ซึ่งฉากก็จะชนกับฉากหลังที่ไม่มีอะไรไม่เห็นต้นคริสต์มาสด้วยนะ แต่ก็เอาเถิดเราพักเรื่องงงงวยไว้เพียงเท่านี้แล้วกันค่ะ เรามาดูความสวยงามของต้นคริสต์มาสหน้าสถานีนาโกย่ากันดีกว่าซนก็ไม่แน่ใจนะคะว่าไฟตรงนี้อะค่ะ มันจะมีทุกๆกี่นาที อาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงมั้งคะ หรือไม่ก็1ชั่วโมง มันก็จะปิดไฟอีกลมๆนั้นด้วยนะ <laughs> ปิดวงกลมอันนั้นแล้วให้เรามาถ่ายต้นคริสต์มาสนี้นะคะ ก็จะมีเพลงร้องด้วย แล้วก็อยากจะบอกเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะคะ สถานีนาโกย่าภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่านาโกย่าเอกิใช่ไหมคะ แต่ว่าคนนาโกย่าค่ะ เขาจะย่อนะคะ ย่อจากนาโกย่าเอกิเป็นเมเอกิค่ะ อย่างถ้าเกิดว่าเรามานาโกย่าแล้วคนนาโกย่ามักจะพูดว่าเมเอกินะคะ ซึ่งจะทำให้คนที่อยู่จังหวัดอื่นๆนะสงสัยว่าเมเอกิคืออยู่ที่ไหนหาไม่เจอแต่จริงๆแล้วมันก็คือนาโกย่านั่นเอง ซึ่งตัวคำว่านะกับตัวเมอ่ะมันอ่านเสียงได้2แบบเนาะเป็นเสียงออกเสียงจีนกับเสียงออกเสียงเป็นญี่ปุ่นนะคะมันก็ตัดย่อให้มันสั้นลงเนาะขยันย่อเหลือเกินนะคะซนก็ไม่รู้เลยนะว่าอ๋ออันเนี้ยมันเป็นของคนนาโกย่าเท่านั้นที่รู้ซนนึกว่ามันเป็นใช้ทั่วไปในภาษาญี่ปุ่นแล้วก็คนญี่ปุ่นเขารู้กันเอ๊ะ หรือว่าพวกเราคิดไปเอง เขาอาจจะไม่ได้ทำมาให้เรายืนอยู่ข้างหลังไฟเพื่อเซลฟี่ก็ได้ เอาล่ะ ส่วนต้นไม้คริสต์มาสอันนี้ก็จะแสดงไฟอยู่ประมาณ2นาทีนะคะ ก็ฟังเพลงกันไปเพลินๆนะคะ และถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวนาโกย่าช่วงนี้ก็ช่วยมาบอกหน่อยนะคะ วิธีการถ่ายรูปให้มันสวยให้มันไม่ต้องเป็นมุมเสยแล้วไฟกลมๆนั้นมันมีเพื่ออะไร ถ้าเขาตั้งไกลกว่านี้มันก็จะดีมากเลยนะ <laughs> ตั้งแนบชิดจนถ่ายได้แต่ฉากหลังที่เป็นฐานนะคะ และนี่ก็คือภาพที่ได้ค่ะ ถ่ายหลังไฟแล้วใกล้ต้นคริสต์มาสเกิน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตาเนะบาย